สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ผมก็มาอยู่กับ game Hunty Zombie นะทุกคน ซึ่งทุกคนครับดูนี่ครับ ผมมีคาตานะครับ หลายคนที่ไม่ได้เล่น game นี้คงไม่รู้ว่าคาตานะมันหายากแค่ไหนใช่ไหมครับ มาดูกันได้เลยนะฮะ นี่ฮะ มันคือระดับแดงครับผม mythic ครับผม เป็นไงฮะ 0.5% นะครับ แล้วพี่พีสุ่มได้เฉยเลย พี่พีงงมากเลยครับทุกคน พี่พีเสียเงินไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย ดูก่อน ตรงโปรไฟล์นะนี่ครับ พี่พีเสียไปแค่ 500,000กว่าคอนเองนะ พี่พีใส่โค้ดไปนะ แล้วก็เล่นประมาณสัก 2-3 รอบนะครับผม แล้วก็สุ่มๆๆไปแล้วอยู่ดีๆก็ได้เฉยเลยครับทุกคน คือแบบดีใจมากเลยอ่ะ คืองงมากเลยได้เฉยเลยอ่ะ ก็แบบฟินๆเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะลงโหมด Nightmare ไปเลยนะฮะ มาลุยปุ๊บ มันก็เป็น game แนวที่แบบเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ ฆ่าซอมบี้เพื่อเอาเงินมาอัปเกรดตัวละคร แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยวนๆไปอย่างเงี้ยครับ แต่ความสนุกของมันคือการฆ่าซอมบี้เนี่ยใน Hack and Slash นี่เลยทุกคน มันมันมากครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ โอ้ มีคนเข้ามาแค่ 2 คนเองเหรอ มาเพิ่มอีกหน่อยสิ มาเร็ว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 เดี๋ยวพาบวกอ่ะโถแค่นี้เอง นี่ภายใน game ก็เป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาจะดูดีอย่างนี้เลยนะฮะ นี่คาตานะ ปุ๊บปุ๊บคาตานะโคตรเท่ เชโดคาตานะเท่จัดเลยนะครับ อันนี้เพิ่งลองครั้งแรกเลยนะครับ ผมสุ่มได้ปุ๊บผมก็มาอัดเลยนะ ตอนแรกไม่คาดว่าจะได้มานะครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะฮะ โอเค มา โอ้ย เพื่อนเราโดนตี นี่แน่ โอ้โห มันเท่มากเลยคาตานะ ดูดิ โอ้โห คาตานะเท่จัด สวยมากเพื่อนเราเก่งนะ เพื่อนเราลากคลิปเป็นนะครับ ให้เพื่อนเราจัดการไปก่อนตอนแรก เดี๋ยวผมค่อยแบบฉายเดี่ยว โชว์แสงเงา โชว์แบบ โชว์ความเทพตอนหลังแล้วกันนะครับ ทำไมโหลดนานจังวะ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ปกติไม่โหลดนานขนาดนี้เนี่ย เอ้า ทุกคนเน็ตผม โอ้โห เป็นที่เน็ตผม ไม่นะ เชื่อมต่อใหม่เลย game โถ เน็ตฉันเป็นไรเนี่ย ยังดีนะทุกคนที่มันรีจอยได้นะครับ มา รีจอยก่อน โอเค มาแล้ว หลุดไปเฉยเลยตอนแรกนะ ปุ๊บ เพื่อนเราก็ไม่ออกดีมากเลยเพื่อน ดีมากที่เพื่อนยังไม่แบบเขาเรียกอะไรนะ เพื่อนยังไม่ท้อแท้นะครับ แต่เพื่อนรอก่อนเพื่อน creep มันเยอะขนาดนี้ เพื่อนเรานี่เล่นเป็นนะครับ ลากมาแล้วฆ่าทิ้ง โอเค สวยงาม ไม่เป็นไร เราไม่ได้โชว์เลยครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยโชว์ตอนแบบตอนหนีซอมบี้แล้วกันนะฮะ นี่ครับ มันจะเป็นด่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ความสนุกมันจะ เดี๋ยวรอดูครับ สนุกแน่นอนครับ ค่ายตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่ท่าโคตรเท่ ท่าดาบโคตรเท่ฮะ โอ้โห ดูครับผม มันจะเบอร์ไปไหนฮะ ท่าดาบคือเวอร์จัดนะ คาตานะ ตีแรงด้วยครับ คาตานะนะฮะ ตีไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ไอตัวมีดบิน มา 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 นี่แน่ เดี๋ยวตัวนี้ไม่ตายสักที โอเคแต่คาตานะมันดูแบบดูง่ายๆไงไม่รู้นะทุกคน <laughs> เอาตรงเอฟเฟกต์มันดูแบบดูจึงบุ๋ยจึงบุ๋ยไงไม่รู้อะ ซุปเฮ้ยแต่มันก็แรงอยู่นะมันก็แบบฟึบฟับฟึบฟับดีนะครับ ก็สมกับเป็นคาตานะดีนะแต่ผมอยากให้เอฟเฟกต์มันอลังการกว่านี้นะครับเอฟเฟกต์ของ กีตาร์ระดับ legend เนี่ยมันยังดูอลังการกว่านี้โอ้โห ตัวหาแล้วเนี่ยเยอะจังเลย มา ติด bug ไปฮะ โอเคฟึบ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 โอ้เดี๋ยวเปิดฮิวก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะตายซะก่อนนะฮะ เอาอ่ะเพื่อนเราเอาแล้วครับกีตาร์มาหาภัยครับปูมดีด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  โอ้ชิด เยอะว่ะนี่แน่โอ้โหแหลกแหลกแหลกครับทุกคน monster มันเยอะนะฮะ monster มันเยอะมัน lag นะฮะเป็น game ที่เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ lag ใช้ได้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะแล้วมันก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงก็จะเพิ่ม stat นะ อนาคตอาจจะ trade สัตว์เลี้ยงได้แน่ๆเลยดูทรงแล้ว มันบินหนีเก่งอย่างไว้ตัวนี้ มาโอเคสวยเพื่อน ไปเพื่อน ไปทางไหนต่อวะ ทางนี้ใช่ไหมโอเคมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ้งหืมท่าดาบแม่งโคตรเวอร์เลย สวยอยู่สวยอยู่ ปึ๊บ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 โอเคเราเริ่มแรงแล้วตอนนี้เราเริ่มเล่นเป็นแล้วสำหรับดาบ แต่มันก็แหลกเหมือนกันนะเนี่ยเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนะฮะ โอ้โหมาแล้วอยู่นี่ มาท่าดาบชินคันเซ็นจึ๊บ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  รู้สึกถึงอะตอมิกซามูไรเลยครับท่าดาบนี่ ตายซะโอเค ทางนี้ไม่ไปไม่ได้ละ ทางมันงงเหมือนกันนะบางที ซับซ้อนเกิน ปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โหโคตรเท่ครับทีเดียวคือเดสมอลโลเลยฮะบัสเบดบลัสนะฮะชื่อท่า ฟิตติ้งคัตแล้วก็วอยชัตเตอร์มี3ท่าด้วยกันผมอยากให้ท่าเขาเยอะกว่านี้จังเลย มีท่าสักแบบสัก20ท่าไปอะไรเงี้ย ปึ๊บโอ้โห monster เยอะมากเดี๋ยวเราแยกคนละทางแล้วกันนะน้อง โอ้โหนี่ฮะ โอเคสวยครับ มาปึ้งปึ้งปึ้งเฮ้ยแรงมากเลยเนี่ยเข้าใจแล้วอาวุธระดับ mythic มันจะ damage เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม ไม่ธรรมดานะ มาฟัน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  นี่ถ้าเกิดยิ่งตีไปไวน่าจะโหดนะดูเนี่ย ปึ้งปึ้งปึ้ง นี่ฝั่งนี้ด้วย มาปังหูทีเดียวตายเลยอ่ะ คือโหดจัดนะ ทีเดียวคือหมีเกี่ยวรู้เรื่องเลย ทำไมเพื่อนเรามีปีกอะเพื่อน เรามีปีกเอาเฮ้ยผิดทางอีก เพื่อนเราสรุปไปทางไหนเนี่ยเพื่อน อ๋อโอเคตามเพื่อนเราไปนะเพื่อนเราน่าจะเล่นเป็นอยู่นะเนี่ย ดูแบบชะมัดชะแมงนะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สรุปจะเชื่อได้ไหมเนี่ย นี่ไงเพื่อนทางนี้ โอ้โถเพื่อนไม่เป็นนี่หว่าแล้วก็หลงเชื่อใจต้องให้ฉันนำหน้า ปึ๊บนี่ฟันฟันฟันปุ้งปุ้งโอ้โหโคตรเท่ฮะ ปังโอ้โหเฮ้ยผ้าท่ามันดูแบบเรียบง่ายดูลึกลับสุขุมลุ่มลึกนะทุกคน ฟันฟันครับฟันครับ อือหือ ท่าฟันมันเท่ชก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 โอ้โห มันจะเท่เอ้ยอะไรเนี่ย Survivor ทามาแล้วโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามามาเข้ามา มา เจ้าพวกปีศาจร้าย ท่าฟันดาบ ปัง โคตรแรงฮะ ท่าระยะไกลด้วยนะ เฮ้ยผมชอบตอนตีนะตอนตีมันจะกระดึบกระดึบได้นิดนึงนะครับทำให้แบบว่า movement มันดีนะแล้วตีไวด้วยนะอันนี้ดาบนี้นะฮะ ฟึบ โหดนะเนี่ย โหดนะเนี่ยดาบนี้มันดีกว่าอันเก่าเยอะเลยทุกคนแล้วผมก็ชอบเอฟเฟกต์ด้วยผมตอนแรกผมไม่ชอบเอฟเฟกต์ที่มันแบบดูเบาๆนะแต่อย่างนี้มันดูไม่ลายตาดีนะครับมันดูเห็นศัตรูได้ง่ายดี ฟึบฟึบฟึบ โอ้ชิบหายนี่แน่โดนพลังขึ้นเต่าไป ปึ้งตายไปซะ นัวนัวครับนัวนัวครับนี่แหละครับความสนุกของ game นี้คือไล่ฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องจริงจังอะไรมากมายนะฮะ อีกหน่อยเดี๋ยวมีด่านยากๆขึ้นมามันก็จะท้าทายกว่านี้นะครับก็ต้องใช้การเล่นกับเพื่อนๆก็ยิ่งสนุกนะฮะ ตอนนี้ก็ผู้เล่นใหม่ก็ชนะได้ง่ายๆครับก็คือหลายๆคนก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเป็น game ที่เล่นง่ายนะครับ เข้าใจง่ายตอนนี้นะณตอนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวหน้าอาจจะแบบมีความยากที่แบบมากขึ้นนะอาจจะต้องใช้แบบฝีมือทักษะวิธีการจัดการซอมบี้ นะครับรูปแบบการโจมตีอะไรเงี้ยอาจจะแบบเพิ่มมากขึ้นนะฮะ โอเคเรายังไม่ได้ใช้ท่า G เลยเดี๋ยวท่า G เอาไว้ใช้ตอนสู้กับบอสแล้วกันครับมันจะมีบอสด้วยนะครับตอนท้ายๆนะถ้าเกิดฆ่าบอสก็ยิ่งได้ไอเทมเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้ แต่เราสามารถเลือกจีหนีได้โดยที่ไม่ฆ่าบอสก็ได้นะครับ โอเค ผมจะใช้ฮิวหน่อยดีกว่า เพราะว่าผมเลือดเริ่มลดน้อยแล้วเลือดเริ่มไม่พอแล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนดีกว่า ดูท่าทางอยู่กับเพื่อนน่าจะปลอดภัยกว่านะฮะ มาปุ้งท่าฟันดาบเหินหาว ปึ๊บ กระบี่แหวกอากาศโอ้เพื่อนเราเอาแล้วครับอันติแล้วครับเพื่อนเราโอ้โหอย่างเท่ ปุ้มแต่อันติฆ่าใครไม่ตายเลยเท่าไหร่ โอเค มาอีก52วิถึงจะหลบหนีได้นะฮะตอนนี้ ฟันไปก่อนอู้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  มามามา ฟึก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  ไอตัวนี้มันชอบตีไก่เนี่ย มามุมนี้เหมาะมากปุ้ม มุมนี้นี่แหละโคตรเท่ โอ้เพื่อนเรา อยู่กลางดงตีนจะจัดเลยตรงนี้เนี่ย เปิดฮิวแล้วเปิดฮิวแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงปลอดภัยแน่นอน ฮิวนี่จำเป็นมากเลยนะครับ ใครมีฮิวก็สบายหน่อย โอเค ฟันฟันฟัน โอ้โห monster นี่เยอะมาก มาไม่หมดไม่สิ้นนะฮะ โอ้ยนี่แหละครับ ความมันของมันนะ คือแบบสะใจมากครับ นัวๆเลยฮะ ปล่อยขึ้นดาบไปปั้ง แล้วที่เห็นผมเล่น map อื่นนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้ <laughs> ผมปลูกต้นไม้ครบทุกต้นเลยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมแล้ว นี่ไงครับ บอสมาแล้วฮะ ต้องรีบฆ่าบอสนะทุกคน จะได้ เขาเรียกอะไรนะ จะได้รางวัลเพิ่มเติมนะฮะ ต้องรีบฆ่าบอส ผมใช้ skill แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรอเพื่อนใช้เสร็จก่อน มาผมใช้บ้าง มา โอ้โห อย่างเท่ครับ โอ้ เอาว่ะ โอ้โห จุ๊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 ชิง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 โอ้โห อย่างเท่ มา ขึ้นดาบ สวยครับ ตายครับ สวยมาก โอเค ไปรีบหนีกับฮอเถอะ นี่ครับ เราก็ขึ้นฮอได้เลยนะฮะ ก็จะหลบหนีสำเร็จนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ แนะนำให้เล่นกันสัก2คนขึ้นไปนะจะมาช่วยได้ดีหน่อย จะแยก monster แบบ monster จะได้ไม่รุมโถมเกินไป นี่มันก็จะ drop ของประมาณนี้นะครับ แล้วแต่การ drop ก็จะแตกต่างกันไปนะ ว่าจะ drop ได้อะไรนะครับ ประมาณนี้ เราก็กดออกไป ไปล็อบบี้ นี่นะฮะ ของที่เราได้มาก็เป็นนี่เลย พวกของประมาณนี้ weapon อะไรอย่างนี้เงินนะฮะ เราก็เอาเงินไปสุ่มของได้อะไรได้ มี quest ให้ทำ รับ quest ไป ซึ่ง quest ได้เงินน้อยมากๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่สมดุลเท่าไหร่นะ เงินได้น้อยมากๆ แล้วก็จะมีฉายาด้วยนะ นี่พอเราชนะแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถมา reroll นี้ได้ครับ reroll พลังได้ อันนี้ผมติดเป็น power นะฮะ แต่ผมไม่มีหินแล้วตอนนี้หินหมด เราก็สามารถหาของมาได้ achievement นี่ มี achievement ด้วยนะครับ เราก็เคลมอะไรไปได้หมดเลยนะฮะ จะมีชื่อ เขาเรียกนะ มีเป็นเหมือนฉายาให้เราใส่ด้วยมั้ง ใส่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เคยใส่เลย reward อันนี้เป็นอ๋อ อันนี้เป็น quest นะ quest ก็เสร็จไปหมดแล้วนะครับ item ก็นี่ฮะ มี mythic spin อะไรก็ประมาณนี้ เห็นไหมมีอันนี้เงินให้ซื้อฮะ แต่ผมจะซื้อเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะ ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับ เอานี้แล้วกัน 30,000 เงินพอไหม เงินน่าจะไม่พอนะเนี่ย 30,000 ไม่พอจริงด้วย งั้นเราซื้อเป็นนี้แล้วกันฮะ lucky pet ซื้อเลยไหม ซื้อเลยแล้วกัน ปึ๊บ สุ่ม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  ได้แล้วเอ่ย โอ้โห ได้หมา ออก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  นี่ ส่วนหมาก็อยู่ในนี้นะครับ นี่ มันจะมีบอกอยู่ในนี้ ซึ่งถ้าเกิดได้ตัวซ้ำมันจะไม่ได้เหรอ มันจะไม่มาเหรอ ทำไมผมไม่เห็นมีตัวซ้ำมาเลยอ่ะ เนี่ย มันมีแค่ตัวเดียวเอง เขาห้ามตัวซ้ำหรือไงเนี่ย ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ game นี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ กับการรีวิวคาตานะนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ